อ่าวันนี้นะคะ คุณครูก็มาทำสื่อนะคะ สอนเด็กๆทำสื่อในการสื่อสื่อก้อนหินนะคะ เอาไว้สำหรับประกอบการแสดงโขนของพี่ๆชั้นโตนะคะ เด็กๆขาวันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ลูก อ่าวันนี้เราจะทำก้อนหินนะคะ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ลูก ขยำกระดาษนะคะ ใช่ไหมคะ อ่า การทำอย่างนี้เขาเรียกว่า การขยำกระดาษนะคะ มันฝึกอะไรลูกโบ อ่ากล้ามเนื้อมือมัดเล็กใช่ไหมลูก ขยำเป็นกลมๆโอ้โหขยำเยอะๆแน่นๆหน่อยแน่นๆหน่อยเดี๋ยวมันร่วง แน่นๆหน่อยขยำแน่นๆหน่อยลูก อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างเด็กๆ เด็กๆจ๋าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างลูก ฮะ มีกล่อง มีกระดาษรีไซเคิลเปล่า อ่า เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ ไม่เป็นไรทำได้ทำได้ วอนทำหรือยังลูก อ่า good boy มัมมัม good boy มัมมัม อ่า เออ ไม้เรียวช่ำช่ำ ช่ำช่ำไม้เรียว <laughs> อ่ะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เดี๋ยวคุณครูจะให้ติดกล่องแล้วนะ
แล้วครู
ใน ในขณะที่พี่ๆทำกิจกรรมอยู่ข้างนอก น้องก็บันเทิงเลยค่ะ <laughs> เอานั่งลงเร็วเดี๋ยวงานเราไม่เสร็จลูกเอ้ย
อันนี้มันอันนี้มันใหญ่มาก ไม่ไหว
เดี๋ยวเรามาแข่งกันว่าใครจะทำก้อนหินสวย อ่า กลุ่มไหนจะทำก้อนหินสวย
แล้วมันจะได้ไหมล่ะ
ตอนนี้นะคะ เด็กๆทุกคนกำลังขึ้นลูกอยู่นะคะ โหเก่งมากเลย การใช้กล้ามเนื้อมันเล็กมันใหญ่ดีมากเลยเนี่ย เห็นไหม เริ่มเป็นก้อนแล้วของกล้องเริ่มเป็นก้อนแล้วลูก สวยมาก สวยมาก
ลูกมาไม่ถึง
อ่า กลุ่มนี้ขมักเขม้นเลย นะคะ เรากำลังวางลูกหินอยู่ใช่ไหมลูก ใช่ไหมไกรทอง อ่า พันเลยลูกพันเลย ใจเย็นใจเย็นคุณนายโบใจเย็น นะคะตอนนี้เด็กๆกำลังเพลินในการทำกิจกรรมก้อนหินนะคะ คุณครูก็คอยสังเกตพฤติกรรมว่าแต่ละคนนะคะมีพฤติกรรมในการทำงานยังไงนะคะ เด็กๆเขาจะไม่รู้ตัวละค่ะเพราะว่าเขาก็จะกำลังเพลินกับกิจกรรมที่เขาทำนะคะ บางคนก็อ่ะดูเอาเองละกันผู้ปกครอง ว่าบางคนมีความตั้งใจทำงานหรือไม่
อะไรเราต้องชนะไปด้วยกันไม่ใช่หรอ ใช่สิพวกเราชนะของคนและคู่พวกเราก็จะ
สวยแล้วจะสวยแล้วก้อนของกล้องจะสวยแล้ว ปิดให้หมดเลยปิดคุมกระดาษให้ครบให้หมดอ่ามาแล้วมาแล้วปาล์มลากกล้องมาแล้วลูก
ที่เราทำให้อยู่เห็นว่าแล้ว มีอะไรนี่ ทำไมไม่มีคนช่วยโบลิ่งเลยอ่ะมาไม่ช่วยโบลิ่งไปกันเลย
Goodbye มัมมัม
มัมมัมกูก่อน
Goodbye มัมมัม
มัมมัมเก่งมาก
โอ้โหอ่าทุกคนมีผลงานของตัวเองแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูขอชมหน่อยอ่านะคะสวยงามมากสวยงามมากอ่าอันนี้ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
ความ
ว่าเกิดขึ้นอะไรขึ้นถึงไม่ประสบผลสำเร็จมันมีอะไรฮะ
ไม่เรียบ
ทำไมถึงไม่ประสบผลสำเร็จ
ไม่เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่เรียบร้อยเพราะว่าอะไรมันหมดคะ
เอ๊ะ
สกอตเทปมันหมดนะคะเลยไม่ประสบผลสำเร็จไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูซื้อให้ใหม่เก่งมากทุกคนทุกคนกำลังทำอะไรคะลูกทุกคนทำอะไรมาส่งก้อนหินเอาไว้ทำอะไรลูกเอาไว้ลำโขนนะคะเก่งมากทุกคนปรบมือใจหน่อยอ่าเก่งมาก